พามันดูป่าชายนี้ ป่าชายนี้ก็คือไม่ใช่ป่าไผ่ อันนี้ป่าไม้ ก็จะมีต้นไม้แบบเนี้ย มีกระรอกด้วย เสียงกระรอก ก็จะเป็นป่าไม้แบบนี้ แต่มันลงไม่ได้ ไม่กล้าลง โอ้ยสูงมาก ลงไปไม่ได้คนละฝั่งกัน คนละฝั่งกับป่าลวก นู่นป่าลวกอยู่ฝั่งนู้น พาไปดู นู่นป่าลวกอยู่ฝั่งนู้น นู่นป่าลวกอยู่ฝั่งนู้นข้างบน คนละฝั่งกัน แต่ฝั่งนี้มันเป็นป่าไม้ ป่าไม้ลักษณะแบบเนี้ยแล้วมันเดินไม่ได้ มันลงไม่ได้ เห็นไหมว่ามันลงไม่ได้นี่ มันเป็นหน้าผามันลงไม่ได้นั่นนะ เสียงมีรถวิ่งด้วย ไปทางนี้ดีกว่า ดูสิมันจะมีทางลงไหม เนี่ย มันเป็นป่าไม้แบบเนี้ย อันนี้เป็นป่าใหญ่ คนละฝั่งเขา เขามันแบ่งซีก ระหว่างป่าไม้กับป่าไผ่ เลาะมา น่าจะมีทางออก โอ้ย มีทางออกเนาะ โอ้ยผ่านก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เดินอยู่คนเดียวเนี่ย มาตามมา เอา ดูภาพ ป่าไม้กันดีกว่า นั่นน่ะ พื้นที่คือป่าไม้ แต่มันลงไม่ได้ ไม่มีทางลง แล้วจะมุดนี่เอา ตรงนี้น่าจะมุดได้เนาะ เดี๋ยว นะมุดมา มุดตามมาโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่ไง พอได้แล้วหลุดมารูนแล้ว โอ้ยพามาดูป่าไม้อีกแล้ว จากป่าไม้มาป่าไผ่ ป่าไผ่มาป่าไม้มาตามมา เดี๋ยวก็เจอยุงอีกอ่ะ เอาไงไปยังไง เนี่ย รกก็รกเห็นไหม เออ มา เห็ดก็ไม่เจอ อะไรก็ไม่เจอ นี่อะไร ยุง ลูกยุง เชื่อ เชื่อ เชื่อธรรมชาติ เชื่อ ไป ออกมาได้แล้วอ่ะ ติด ออกมาได้แล้ว ทำไงอ่ะ รกไปหมดแล้วอ่ะ ไปไม่ได้ เดี๋ยว กลับขึ้นไปก่อนนะ ไป ตามมา โอ้ย กลับขึ้นไปก่อน ขึ้นอีกแล้ว ต้นกระเจียวป่า ไม่มีดอกเลย ไป ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวค่อยวนกลับไปใหม่ โอ้ย เอาไง มันจะปีนไหวไหมเนี่ย อึ๊บ ไป ไป โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็วนกลับลงไปใหม่ นี่ ทีนี้ก็วนลงตรงนี้ เหนื่อยแล้วสิ ไป ไปต่อ ไป ตามมา อ้าว อันนี้ป่าแบบนี้ ป่าโล่งๆ อันนี้เป็นป่าหญ้า เอา ใช่ไหม เนี่ย เป็นป่าหญ้า อันนี้ไม่ใช่ป่าไม้แล้ว เอา เป็นป่าหญ้า โอ้ย เป็นป่าหญ้าแล้ว เนี่ย ป่าหญ้าเข้าไป เนี่ย เอา ตรงนี้เป็นป่าหญ้าล่ะ ไม่มีต้นไม้ มีแต่ต้นกระถิน ดู นะ ไหนดี ทางนี้ เอา นู่น ป่าไผ่อยู่ข้างหน้านู่น ไป นี่ก็ดอกหญ้า หญ้าอะไรหญ้าเจ้าชู้เหรอ หญ้าเจ้าชู้ จบหญ้าเจ้าชู้ใครจะเข้ามานะ เจอหญ้าเจ้าชู้นะ ไป โอ้ย อ้าว กลับมาเจอปลาไผ่อย่างเก่า โอ้ยแล้วมันจะลงไง ไปค่อยๆไต่มันไป ตกมารับด้วยก็แล้วกัน ไป เฮ้ยมันสูงนะ โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ยนี่ใช่หน่อไม้ไหมเนี่ย โอ้ยเจอแล้วหน่อหนึ่ง โอ้เดินมาตั้งนานพักก่อน เดี๋ยว มาตัดต้นไม้ให้เพื่อนๆเห็นก่อน เดี๋ยวหาว่าไม่มาตัดต้นไม้ โอ้ย ตัดต้นไม้กัน โอ้ย เดินมาตั้งนาน มันจะเจอสักหน่อ เนี่ย หน่อไม้ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย นี่คือหน่อไม้ เอาลูกหน่อขุดก่อน นี่ ไอ้สองหน่อ แน่นอนที่มันแห้งๆมันจะกินได้ไหม สองหน่อ หน่อกันน้อย โอ้ยไป ดูต่อ ไม่ได้กินนี่วันเนี้ย ให้ดูต่อ ไป อย่างนี้ก่อน หาทางลงก่อน